เจอกันแล้วพี่น้อง ในรอบห้าหกปี
หกปีเนาะ
อืมน้องสาวบินมาจากฝรั่งเศส
มิตรภาพออนไลน์ มิตรภาพ YouTube
บ่แม่นใกล้ๆเด้เนาะบินมานี่เนาะค่าเครื่องบินก็แพง
ของแท้ว่าเป็นไกลๆจากฝรั่งเศส
เออ
ครับจากฝรั่งเศสมาต่อสกล
เออ คันบ่ใจเอลีมาบ่ฮอด
แม่น
บ่มาแท้ๆ
ถาม
<laughs>
ผู้ถามเขามาจังว่า
แม่นแม่นแม่นเอ้ยแม่นใครไม่เป็นผมผมก็บ่มา <laughs>
ถามผู้ถามเขามา
ก็เห็นใจน้องนุ่งเขาอยู่เขาอยากมาบ่อยากมาเข้าใจอยู่ข้อเดี๋ยวมันไกล
บ่คันแม่นคันแม่นตู้ข่อยมีรถหันตู้ข่อยสิไปอยู่
จะเอามอเตอร์ไซค์ไปก็เอาไปบ่ได้ <laughs> สามร้อยอยู่พูดน้องพูด
ใส่ละสามล้อ สามล้ออีใส่
นั่นจะน้อยจากยากไงเบิ่ง
กะเตียนกันตีเอิ้นลูกพาไปกะโอ้ยอยากเขายากงานกะย่านเกรงใจเมียเขาพร้อมนะ
อืม โอ้ยดีใจขนาดพี่น้องเอ้ยน้องสาวมาหาแต่ฝรั่งเศสผมได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจอกันห้าหกปี
ดีใจดีใจ
เจอกันทาง YouTube พี่น้องเอ้ย
แม่น
เจอกันทาง YouTube กันเลย
มิตรภาพใน YouTube
หูจักกันเลยฮักกันแพงกันพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเรื่องบังเอิญบ่นี่เนาะเอ้ยมันบ่เป็นเรื่องบังเอิญเลยนี่
มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเออถ้าบุญไม่มีวาสนาไม่มีจริงไม่ได้เจอกัน
เออ แม่น
เออ
บ่ได้เห็นหน้ากันบ่ได้เว้ากันจ้อย
ถ้าวาสนาบ่มีบุญบ่มีอยากเห็นกับบ่ได้เห็น
อืมแม่นนะ
ถ้ามีบุญวาสนาอยู่ไกลเท่าใดก็ได้มาหาเดียว
แม่นเห็นเด้เห็นแต่ได้คลิปวิดีโอ
นุ่ม นุ่มนุ่มหน้ามนต์หน้าผากเพิ่นจะไปหลายค่ะ
มาจับ มาจับเพจเจ้าเดี๋ยวค่อยสิไปอยู่กับน้องอีกหน่อย
เอ้าให้ข่อยจับติ
เออเอาถ่ายถ่าย
ข่อยสมาเสียดเป็นบาดนี้
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
ว่าเอ้าเอ้าเอ้า
เออเออเอาท้ายเลยบัดนี้เอ้าจะเป็นนางเอกกับพระเอกเนี่ยเป็นนางเอกแหละเป็นนางเอกกับพระเอก
เออ มาเจอเดือนแล้วมาเจอเดือนแล้ว
บ่เห็นเจ้าเออเห็นแล้วบัดนี้
เห็นบ่บัดนี้
เห็นแล้วว่า
เห็น
มันสูงสูงกับน้อย
วัดสูงวงนี้สูงกับน้อยเบื้องโลดวัดใส่กันเลยสูงกับน้อย
โอเค สูงกับน้อย เออ บุญมาวาสนาส่ง
เราใหญ่ของเขายางเป็นใหญ่เป็นนางครับ
ที่กินอยู่โต๊ะบอกให้กินอยู่นอกนี้
นี่ล่ะ
เออกินอยู่นอกนี่ก็ได้เออ
แจ้ง
อืมกินอยู่นอกนี่ละค่อยก็จะได้นั่งอยู่นอกน้ำพาน้องสาวกินข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาเนี่ยได้กอดลายกระมูเด้อนี่น้องสาวนี่ห้าหกเทื่อเด้อ
เนี่ย ไปก่อนไรก็
<laughs> ได้กอดลายกระมูเด้อน้องนามน
มาแม่เบี้ยมามา
ข้าว
เด้อ
กินข้าวมะ
น้องแนนมาเด้อน้องแนนเลย ไอ้ครับน้องกลมมาเจอเดี๋ยวเด้อน้องแนนเด้อ
เอากินตำบ่
มาเจอกันแล้ว
มีส้มตำ
ตำมะหุ่งเพิ่นว่ามากินน้ำกัน
ก่อนหมู่เด้อตำบักหุ่ง
เอื้อยเพิ่นกำลังหา น้องแอดน้องแอดหันหาเวลายากพอยังไปคุมไปคุมคนงาน แล้วก็ออกออกตามหมู่บ้าน
อืม
ไปเห็นงาน น้องแอดจะบ่ค่อยมีเวลา มันเป็นผู้จัดการได้สะ เป็นผู้จัดการแล้ว
แม่แล้วเป็นผู้จัดการ
แม่นผู้จัดการแล้วมันยาก บ่คือเฮาได้เฮาเป็นคนธรรมดามันโดด
ใส่สักสองหัวนะ
ไปง่ายมาง่าย มีแต่ตำบักหุ่งกับกระปุ้นมาต้อนรับน้องสาว
กับไก่ย่าง
กับไก่ย่างปลา
อีกหัวนึง
ตะเก้ากับตำบักหุ่งตำเองโดนตะเก้าก็ได้นี่เพิ่นบ่ได้ตำเองเพิ่นไปหาซื้อเอาเพราะหยังมันบ่มีเครื่องมือ
แซ่บแซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตะเก้าตำบักหุ่งนี่ตำคายนี่ตำแบบธรรมดาไหมน้องกลม บ่ได้ตำแบบนี้บ่ได้มีมีแต่ โบราณหั่นนะ
อืม
พี่น้ำยาจะเอาน้ำยาเอาน้ำยาน้ำยาปลาแดก
ตำแบบโบราณสมัยก่อน
น้ำยากะทิ